สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวเข่งคือเก่าเนาะพี่น้องทางช่องสาวลาว ชาแนล มื้อนี้สาวเข่งก็ได้มาไร่มานาคือเก่าพี่น้องสาวเข่งก็สิลงไปหลกหญ้าตามเคยแหล้วเนาะพี่น้อง หญ้าอยู่นาสาวเข่งก็หลายหลกส่ำใดก็ยังบ่ทันเบิดเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็อากาศดีหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่มีแดดเลยมื้อนี้เนาะฝนตกหว่างเช้านี่เนาะพี่น้อง ตอนกลางคืนก็ตกแต่ว่าตกแบบตกบ่แรงพี่น้องสองคืนแล้วตก แต่ว่าตกบ่แรงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราลงไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะพี่น้องว่าหญ้านาสาวเข่งสิหลายปานใดพี่น้องไปกันเลยเนาะ เดี๋ยวเราลงไปเลยเนาะพี่น้อง จักมื้อสิรีวิวเถียงให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องว่าเถียงสาวเข่งเป็นแนวใดพี่น้อง ลมมาก็บ่ฮู้ว่าสิไปมื้อใดก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย เราก็สิลง ผักแว่นก็หลายเลยพี่น้อง มีแต่ผักแว่นพี่น้องเอ้ยไร่นี้ก็ได้ ไร่นี้ก็หลายผักแว่นนี่ เต็มอยู่ หญ้าหลายแรงอีหลี สาวเข่งหลกแต่แถวโน้นเนาะพี่น้องไร่ใหญ่แบบนี้ยังบ่ทันลงไปหลกจักเทื่อ อ้าพี่น้องหญ้า หญ้าผักปอด เราก็สิหลกเลยเนาะพี่น้อง ก็ มีหญ้าพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นอีแม่เพิ่นหลกเนาะพี่น้อง เพิ่นหลกแต่ตัวสูงมันเด้ นี่ สาวเข่งก็บ่ได้มีขาตั้งเนาะพี่น้องก็บ่ได้ตั้ง จับเอาเองว่าสิพี่น้อง กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อ น้องเอ้ย นี่ วีขึ้นคัน สะออนข้าวนาหมูเนาะพี่น้องบ่มีหญ้านะข้าวเพิ่นงาม นาสาวเข่งก็ข้าวบ่อยากงามพี่น้องเอ้ย หลกผู้เดียวมื้อนี้พี่น้อง แม่เพิ่นเอาน้องเนาะ ป๊าดโธ่ มาเด้อมาซอยสาวเข่งหลกหญ้าพี่น้อง อันนี้ทางแคมมัน นี่ สาวเข่งก็สิหลกเป็นแถวไปเนาะพี่น้องย้านหลงเด้ หลกมั่วไปโลดมันสิบ่แล้วจักเทื่อหั้นนะ บ่มีน้ำฝนก็หากะตกสองคืนเนาะพี่น้องก็ตกกะ ตกน้อยหนึ่งดอก ตกพอดีอั่น พอข้าวบ่ตายหั้นแหละพี่น้องเอ้ย พอแบบว่าดินเปียกแหน่ มามื้อเช้านี่ก็ได้เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย ได้น้อยเดียว มานากับสาวแพรวาเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเห็นพี่น้อง เพิ่นเห็นเห็ดเพิ่นก็โดดลงโลดสาวเข่งคิดว่าเพิ่นสิตั๋วเนาะ เห็นเพิ่นขุดเอาโลด สาวเข่งแล่นลงนำก็ได้ประมาณกำหนึ่งแหละพี่น้อง มันออกบ่อยากหลายเนาะ นี่ โอ้ยหญ้า บ่ได้เอาถุงมือมาซ้ำ ลาวไปโลดพี่น้อง ว้าว หญ้ามันอยู่ในข้าวพี่น้องเอ้ย อึบนะ เอาลกแล้วก็สิคล้ายๆแหน่บ่ยังบ่ทันลกพี่น้อง เอาขึ้นเทื่อละกำ นี่ หญ้าคือคือข้าวนี่ก็มี อยู่ในเงาข้าวนี่ มันอยู่ในเงาข้าวพี่น้อง ลกหญ้าออก ก็คืองามแน่ได้ ข้าวจนบ่ขึ้นญ้อนพี่น้องเอ้ย ญ้อนหญ้างำมันหลาย ไคแต่ว่ามื้อนี้มัน มันบ่แดดพี่น้อง มันครึมๆ หลกหญ้าวานนี้ แดดแดด ตอนเที่ยงก็พอดีอั่น สาวกุ้งเพิ่นเก็บเห็ดเผืองพี่น้องก็ไปไปอันนั้นนำเพิ่น ตอนแลงวานนี้ก็บ่ได้ลงหลกพี่น้องไปงมหอย ดึงยากพี่น้องมันบ่มีน้ำ บ่อนหลกแล้วเป็นจั่งใดพี่น้อง แปลนคักเนาะ ข้าวก็คือสิมีแรงใจข้าวก็ได้ ได้หลกหญ้าออกแล้วมันบ่งำข้าวแล้วเนาะพี่น้อง คันหญ้าหลายข้าวนี่ก็บ่ขึ้น หลกไปมื้อละน้อย ฮออีพ่อใส่เบ็ดบ่นี่ จักมืออยู่เสาเข่งว่าสิใส่เบ็ดกบพี่น้อง จักมือก่อนสินอนนา เสาเข่งเที่ยวเอาอันนี้เสาเข่งบ่ได้นอนนาพี่น้อง นี่ ป้าหญ้า ลายกระดอกพี่น้อง ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้สาวเข่งหลายๆเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ ลูกสาวนาคนนี้แหน่เนาะพี่น้อง บ่ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง โอ้ยกระบงบ่ คือคิดว่ากำบงบ่โต ขี้ไล่ก็ย้านอยู่ได้อพี่น้อง มื้อนี้เซากุ้งบ่อยู่เนาะพี่น้องเพิ่นไปอั่นเลี้ยงควาย กับน้องสาวเพิ่น แบ่ก็หากินแถวคันนาเนาะพี่น้องบางทีเพิ่นก็ลงเขาพี่น้องเอ้ย หากินหญ้าแถวป่าเขาเนาะ ดอกหญ้าพี่น้องเอ้ยฮะ มันสูงแฮงมันจนดอกแล้วมันลื่นเข่าแล้วพี่น้อง สาวเข่งก็สิมาลกต่อเลยบัดนี้ ลกไปมื้อละหน่อยเนาะพี่น้องมันก็สิเบิดเองมันหั้นแหละ พู้เต็มอยู่คันพู้ ยุมไปโลดนี่ <laughs> ข้าวนาเสาเข่งก็ยังบ่ทันถอกซ้ำพี่น้องยังบ่ทันออกฮวงซ้ำ ข้าวที่เสาเข่งลกนี่เป็นข้าวงันกลางเนาะพี่น้องข้าวงันกลางก็คือแบบว่า มันสิออกซ่าเนาะพี่น้องสุกสุกทีหลังหมู่ว่าซี่ซะ สุกนำหลัง เขาเอิ้นข้าวงัน บางทีเราเกี่ยวเราเกี่ยวข้าวดอแล้วก็ ถ้าข้าวงันยังบ่ทันสุกเราก็สิได้หยุดเกี่ยวเนาะพี่น้องบางทีก็เผื่อเรา ถ้าว่าเกี่ยวช้าก็ เกี่ยวข้าวดอแล้วก็พอดีต่อใส่ข้าวงันเลยพี่น้อง บ่อนเฮาลกแล้วพี่น้อง ก็สิไคแน่เนาะ บ่อนยังบ่ทันลกนี่ติ หลายแท้ๆพี่น้อง อันนี้ อันนี้หญ้ามันคือ คือข้าวเลยเด้อพี่น้อง นี่ แต่ว่ามันสิต่างแต่เหง้ามันสีแดงเนาะพี่น้อง ใบมันนี่คือข้าวเลยหญ้าอันนี้นะ เหง้าใหญ่ขนาดพี่น้อง งามกว่าข้าวอีกเด้ นี่ ลก ป้าลกก็หยาบอะลิ โอ้ อ้าหญ้าคือข้าวพี่น้อง ดึกขึ้นคันเลย อืม ป้าโธ่ บอดลายก็ลายเอาแถวว่าพี่น้องเอ้ย ไปซะเด้ยิงแม่ ฮะ อึบ พี่น้องนี่ บ่มันใกล้กุกเข้าเวลาเอาหญ้าออกแล้วคือว่างามเข้าก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ยหญ้าหลายอีหลีพี่น้องนาเสาเข่งปีนี้ ดำนาแต่หัวปีแล้วก็ฝนปะพี่น้อง บัดดำใส่แล้วบัดฝนบ่ตก แบบมันบ่มีน้ำค้างตอนเวลาเราดำแล้วนะ บ่ได้อัดน้ำไว้ มันบ่มีน้ำให้อัดเนาะพี่น้องก็หญ้าก็เริ่มป่งแล้วบัดนี้ อื้อหลายอีหลีนี่ เป็นจั่งใดเด้เนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยหรือว่าทางใดก็แล้วแต่เนาะก็ ให้รักษาเจ้าของเด้อพี่น้อง ย้านพยาธิโควิด สิบเก้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยดูแลสุขภาพแหน่เด้อเนาะ ทางบ้านเสาเข่งก็ไคแต่มันแบบว่า มันบ่ มันบ่แม่นในเมืองปานใดพี่น้องมันก็ อากาศมันปลอดโปร่งดีเนาะ ก็รักษาสุขภาพเบิดซุผู้ซุคนนั่นแหละเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องสาวเข่งก็สิลกหญ้าจนเที่ยงไปแล้วเนาะพี่น้องจังสิขึ้นเนาะก็สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งล่าเนี่ยเด้อและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวลาว ชาแนล เด้อพี่น้องสบายดี มือเปื้อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ